สวัสดีพี่น้องอามื้อนี้บ่ให้เมืองนาดอกยันไทบ้านเพิ่น เบื่อเพิ่นเซ็ง มื้อนี้ สามสิบสิงหาจ้ะ ฝนก็ตก อ่าทางสหพันธ์แสงเพิ่นว่า งดโซเชียลเนาะงดโซเชียลเพื่อรักษาพลังงาน ว่าซั่นว่า เพราะว่าในโซเชียลมันบ่อึดแต่เรื่องลบๆนะจ๊ะเพิ่นก็ให้เฮางดโซเชียลก็เลยอ่า ให้เชื่อมต่อกับธรรมชาติสั่นว่าเพื่อรักษาพลังงาน เอาไว้นะเฮาก็เลยเอาถือโอกาสนี้มาหาเห็ดนะจ๊ะ ขออ้างขออ้าง <laughs> ขออ้างล้วนๆกะ มื้อนี้มัน ฝนตกเพิ่งเพิ่งหยุด ก็เลยคิดว่า บางเทื่อเห็ดปวกอาจจะออกเพราะว่าอยู่บ้านมันส่งเอาไหมขนาดฝนตกเทิงฝนตกเทิงเอาเห็ดปวกน่าจะออกนะจ๊ะ เห็ดปวกน่าจะออกแต่ว่าก็บ่รู้คือกันละก็เว้าไปเศร้าๆไปถ้ามันออกโอเคเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่า สิได้เห็ดหยังแน่เนาะมื้อนี้ เอาเห็ดขาวนี่ล่ะจ้ะก่อนใหญ่ รอบนี้มันเคยออกเห็ดปวกเลยแต่ว่าปีนี้บ่ทันเห็นอยู่ เคยออกเป็นหมู่พุ่นเด้ออยู่นี่ อืม เป็นเห็ดขมเสยพี่น้อง <laughs> เห็ดขมก็บ่ออกอยู่นี่นะ เด้อ เห็ดผึ่งยูคาบ่เด้อ เห็ดผึ่งยูคา ไข่เห็ดไข่พี่น้อง เขาสิ หมานบ่มื้อนี้ เห็ดผึ่งพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ฝนก็ตกคนก็หลาย บ่ได้เห็ดปวกเห็ดปวกบ่ออกอยู่ ได้แต่เห็ดขาวบ่ล่ะ มาลุ้นดอกนี่พี่น้องเห็ดตะไคร้หรือเห็ดหยังอู้เห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดปวก นี่ ดอกเดียวโคโล เนาะดี น่าจะ ได้จังสีก็ดีใจเด้นี่ เบิ่งดอกบ่งามแห้งพี่น้องเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งเขา เห็ดผึ่งข้าวม่อมพี่น้อง ได้ทีละดอก เห็ดผึ่งพี่น้อง แต่ว่ารู้เท่าบ่ โอ้ได้ สวยๆพอแบบนี้หลายๆก็ดีเด้ มึงเห็ดเผิ่งดอกนี่พี่น้อง เมื่อวานมันเพิ่งบานแล้ววะเนี่ย อุ้ยแดงสีหลายๆก็สิดี ย่างมาทางนี้ได้สองดอก ดอกหนึ่งกะหลังเปื่อยหมดมีแนวกัด มีแนวกัดแนวแทะแต่ว่าดอกนี้แต่ว่าทองยังบานพร้อมกันล่ะซ้ำนี่ล่ะ อยากได้หลายๆให้ ว่ามันสิบ่ออกพี่น้อง ของเก่าแล้ว รอบก้อนตัดขาขาดอยู่นี่ล่ะ จึ๊บ ขาขาดอีก เราสิบ่ออก มื้อนี้ มื้อนี้เห็ดปวกอาจจะออกบ่ดีปานใด ส่วนหลายได้แต่เห็ดหน้าขาวกับ เห็ดเผิ่ง เผิ่งเผิ่งเขา คนมาเห็นจ้ะ เผิ่ง ได้แบบนี้ก็ดีเด้แบบเทละสองดอก พอแล้วพี่น้องแต่ว่าเถา สู้สิเห็นเลย สามดอกพี่น้อง โอ้เราเราถือกินเราไม่ได้เถา ซ้ำเถาแล้วว่าสิว่าไหนก็ว่า เราถือกิน นี่ โอ้ยเก็บว่ายางมากนะพี่น้อง เก็บว่ายางมาก โอ้ย งามครับ มีบ่เนาะ ออกไหมมีบ่เนาะ เกือบว่ายางมากเลย ดอกนี้อยู่ใต้โพ่นพี่น้อง มึง เพิ่นกิน มีดอกเดียว แม่กำลังมาลุ่มอยู่นะ ย่างเสี่ยงมา ย่างเสี่ยงมากับไข่อยู่หลังว่าใด บานแต่หมู่บ้านที่ใดบุ มันบ่ทันได้เน่าคงเสียสิออกเมื่อคืน ลักษณะเหมือนเห็ดปวกถึกแดดแต่ว่าบ่เน่า เห็ดผึ่งยูคาเนาะ เห็นหน่อยให้ดอกเดียว นะ ก็จะเป็น ท้องสีนี่กับข้างเทิงสีเดียวกัน พี่น้องเมืองเห็ดขาวดอกนี่ ดอกบักใหญ่เลยเหรอ เห็นบ่ แต่ก็อยาก อีหยังมากมายกับป้านี่เลย โอ้ยเป็นได้ยังสี ตลอดนี่ เต็มตาโอ้ยว้าย โอ้ยเพิ่นยังเปาะอยู่ในเห็ดขาวอ่ะ เหรอ เร่งสีตลอดนี่ เต็มตาไว้เลยนี่ <laughs> พี่น้องมือสองมาเมืองเห็ดปวกบ่เห็นเรา บ่เห็นอีหลีอยู่หม่องเนี่ย <laughs> นี่แหละ บอกแต่ผู้อื่นเด้จะฟ้องเห็ดเวลาสิเอาเห็ดในเมืองทองคักๆกันเอามีแนวนอนอยู่บ่ ได้สองดอกพี่น้องตะไคร่เหลืองมื้อเช้ามาเมืองแล้ว สงสัยเราว่านโพดินนะ มื้อนี้บัดนี้สิกะคิดว่ามันมีคนเลาะมื้อเช้า คิดว่าเออขากลับจังมา เลาะอีกเทื่อนึงเพราะว่ามันน่ะอาจจะเพื่อเห็ดปวกมันออกใหม่เนาะก็เลยลงมาเลาะ ใหม่เลยเลยได้ตะไคร่เหลืองเลย มื้อนี้ของเทิงบ่ได้ตะไคร่เหลือง ป้าดพี่น้องเป็นออกใหม่อีหลี ล่ะ ล่ะ มื้อเช้ามาแล้วมื้อเช้ามาแล้วหั้งได้ ได้ตะไคร่หน้า ตะไคร่ขาวหน้าเขียวไหมเขาเอิ้นหยังตะไคร่หน้าแหล่ติ มื้อเช้ามาแล้วหม้องเนี่ย เมืองแล้วมันบ่มันมันบ่มีบ่มันเพิ่งโผล่ดิน นี่ล่ะจ้ะ คนมันสิหมานเนาะ มายามใดก็หมาน